โอ้ ว่าจำมาถาเลย ดีใจว่าหมอลำมา มาฮอดจอดถึงแล้ว พี่น้องครับ โอ้ สวัสดีครับ
ส
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับเนี่ย
เอ้า
นี่ว่างได้นี่ค่าให้สุดนี่
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ก็สอบ
เอ้า
ไอ้หมอลำด้วยนี่เว้ย
แม่นอยู่บ่
แม่น
อืม
ผู้ใดลืมก็บ่กล้าบอก
โอ้ย
เต้นบ่เป็น
แม่นบ่ล่ะเสียงานละซ้ำนี่สู้งานก็บ่แม่นเด้สวัสดีครับ
เอา อันสุดเนี่ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้นุ่งอยู่บ่นี่
ซ้ำมาแนวมัดจำไว้เด้อนี่
มาจำครับมาจำ
โอ้ยก็ย้อนได้หวนขึ้นมาแล้วเนาะ
น้ำเพิ่งเรือเสียงปลา
ใหญ่มาเสียไป
อากันนะครับนั่นนั่นนั่น
ครับผม
ประธานใหญ่ล่ะ
ครับครับพ่อครับ
ของแท้ของแท้น่ะ
โอ้
บ่มีหยังนางกอก
ขออนุญาตครับขออนุญาต
คักหลายเนี่ย ไปปีตัวน้อง
อันนั้นผู้นี้เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นแฟนนั่นนางเอกบ่
เป็นไร
ผู้นี้บ่
มีแต่คุณรับงานไว้
อ่ามาลูกรอเนี่ย
ไอ้น้องงานไปได้งานลงไประหว่าง
<laughs> ผู้รับผู้หนึ่งมารับงานผู้หนึ่งมารับติ
งานระหว่างได้กันปีนลง
มาสมกันแท้
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านเขาคือบ่รูปรอคือเพิ่น
<laughs> เฮ้ยแต่เป็นเบ้าเราก็สิรูปร้อยกันละเนาะ
บ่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 รูปรอ อันนี้เฒ่าแล้วยังบ่รอยังรอคือเก่าเอ้ย
เออ
นี่จะทำงานเป็นเข่าหรือนี่น่ะ
โอเคครับอ๋อจัดถึงแล้วพี่น้อง
เย็นที่เราเป็นงาน
รักษาเวลาปั่นอย่าง ว่าสองโมงกับมาสองโมง
อ่านะ
ไปเชื่อเจ้าอยู่พี่เดียวพ่อใหญ่เขาเชื่อเจ้าอยู่
โอ้ยเรามาสองโมงขายแล้วเลย
โทรไปหาอยู่แต่ว่าผมโอ้
มันเป็นน้ำผู้ใหญ่บ้านนี่แล้ว
สิ่งมันกระดังเนาะ เอ้ามันคนป่าไว้เนาะเราบ่ม่วน
โอ้ยโอ้ยไปปากไว้ดอกก็มีเว้าคนนั่นละบ่จะไปว่าซั่น
มันก็เลยกลาย
คนเฮามีปากคนทุกคนน่ะ
มันบ่ม่วนเนี่ยกันเวลาไป
มวยหมอลำมันสิม่วนได้แท้ หมอลำเรื่องก็บ่ม่วน
ยืนหัวตีนะเว้ยตีนะเว้ยตีไปมายืนหัวตีก็ตีว่า
มาเอาลูกร้อยไปเพิ่นแม่เพิ่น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 สิใส่ลูกร้อยอยู่นะ อันพ่อเมื่อไหร่เซ็นสัญญาหมอลำอยู่
แต่ว่ามันมีแต่ทีมงานอยู่หา
เอามา
มาเอาลูกร้อยไปเพิ่น
ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับวันนี้คุณพ่อ เรียบร้อยแล้วก็จะขออนุญาตทำสัญญาเลยเด้ ตามที่เราตกลงกันเนาะ
แม่นบ่พ่อใหญ่
<laughs> นี่วันนี้ อันนี้วันที่ยี่สิบสี่เนาะ เดือน มีนาคม สองห้า หกเจ็ด
ไม่มีบรรทัด
ครับซื้อผู้ว่าจ้างนะครับ
ผู้ว่าจ้าง
สังวานที่มาก่อน
ผู้ใหญ่สังวานที่มาก่อน
เจ้าจะเพื่อนตัวไหนเราพูดที่บ้าน
ขายอยู่เรามีทั้ง
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
คุณบอก ตัวใส่คนเดียวหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาบัตรมันมาเลย
บัตรประชาชน
ผู้ใหญ่บ้าน
เอาบัตรบ่
ครับ
เอาบัตรเดี๋ยวเดียวนี่
ได้เบิดกลับมาเลย
เอาไก่ว่าภาษากลางแน่
ไปสังวานยุ่งยุ่ง
ภาษากลางมันจิตโจ๊กมันจิตตลาด
ว่านตัวใดครับมันบอกครบเลย
บ้านรอบ
เอาว่านรอดิ้งเด้เด้เด้
เด้เด้เด้
บ้านกับสังสังวานซอยสังวานนั่นเอง
สังวานสังวาน
เราอยากกันลั่นเนาะ
บัตรอะไรบ้าง
บ้าน
บ่แม่นสะอาดอ๋อนั่นดิ
สุดยอด ไอ้ผู้นี้กับผู้นี้ ไปกินเราอยู่ร่วมกันเมื่อคืน
ผู้ซอยเพิ่นแต่พวกเป็นผู้ซอยเพิ่นเนี่ยปล่อยผู้ซอยอีกหมู่นึง
เขาว่ากันเนาะไปงานร่วมกัน
ครับ
เขาถือ
แต่ว่าอยู่ในบ้านเดียวกันเพิ่นแยกออกไปหน้า
ครับ
อันนี้หมู่สิบเอ็ดหมู่หนึ่งกันแต่ว่าเป็นหมู่หนึ่งหนึ่ง
อันนี้สิบเอ็ดบ่
หมู่หนึ่ง
อ๋อหนึ่งอืม
ปล่อยไปอยู่หนึ่ง
เป็นปีที่สอง
เขาถือว่าทำงานร่วมกัน
มีผู้คัดค้าน
บนคอกช้าง
ที่จริงกับหมู่เดียวกันนะแยกกัน
อำเภอสะ
ตาไข่ครับ
ไพร
สะไข่สะไข่
จังหวัด หนองคาย
จังหวัดขอนแก่นนี่
เบอร์โทรศัพท์กันนี้
ศูนย์หกห้า ศูนย์ห้าเก้า สองห้าเก้าหก เก้าหก
แต่นี่น้ำมูมาเหรอเขาเอาหูมาใส่นะ
เราเองว่า มีมีงาน สีดำ สองมือสามมือ
ต้องการจ้างหมอลำคณะเพชรลำเพลินนะครับ
ครับ
เขาเจ้าบ้านปีนี้บ้านเขาเจ้าคุยได้ผู้ใหญ่บ้านใหม่บ่ จ้างหมอลำมามวนแท้สัน
เกือบเกือบ
ได้
ความหมายแต่ว่าผม ตายแล้ว ว่าความหมายเนี่ย
เป็นนับมือ
โอ้ผมก็เที่ยวไปทำไม เขาเจ้าก็ว่าไปละ
เรื่องคนเนาะ
เขาเจ้าเขา
เว้าหัวเว้า
แล้วเขาเจ้าจ่อปากมาให้บอก
เว้าหยอกเว้าหัวหัวม้วนกันซื่อ
เอามันก็มีมือปีม่วนปีบ่ม่วนก็ธรรมดาเนาะแม่นบ่ล่ะ
บ่มีดอกคำว่าปีสิบ่ม่วนปีได้ก็ม่วนปี
ให้ถึกใจว่าทุกคนมันก็เป็นไปบ่ได้
แต่ปีซ่านเล่าเขาว่าบ่กิน
จริงวันที่สิบห้าคือเรากัน
บ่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 ดอกมันสิมาเอาก้อนหมูรถ
ที่แสดงอ่ะวัด
นิเวศ
วัดนิเวศโคชสารบ้านคอกช้างน่ะคือเก่า
ที่เก่าเวลาเดิม
ความสามารถแต่ละคนบ่คือกัน
ครับ
เออคอยโทรแล้วแล้วบ่มากับว่าเป็นหยังเพราะว่าผู้ซอยแล้วนี่ยืนยันการันตีแล้ว
ครับ
แล้ว
บ่กินดีบ่ได้ดิบริหารปวดหัวมานี่กับลูกน้องหยอกกันมันเนี่ย ตาเพื่อนหยอกกันมันมีระเบียบ
นี่ครับมา
ราคาบ่
เอาขอโทษมาโอ้ทางพี่ครับ
ให้ให้โอกาสให้สิทธิ์ว่า
เอาสิ
อาจจะไปมองอื่นได้สามแสนสี่แสนก็แล้วแต่
เอาพี่น้องครับ
เอา
เอาเชิญครับเชิญเชิญครับเอาบัดนี้ขออนุญาตผมก็สิได้ขอขอบคุณทางคณะกรรมการเจ้าภาพเพิ่นครับ จ้างเราเด้อครับเด้อจ้างเราเด้อหมอลำเพชรลำเพลินถือว่าเป็นปีที่สองนะครับ อยู่ที่สถานที่ตรงนี้ครับบ้าน
คอกช้าง
ตำบล
คอกช้าง
อำเภอ
สะไข่
จังหวัด
หนองคาย
ในวันที่
แปดมีนาคม
แปดมีนา
พศ
สองพันห้าร้อยหกแปด
แสดงที่ไซครับ
วัดนิเวศโคชสาร
นิเวศคชสาร
บ้านคอกช้าง
บ้านคอกช้างครับ ฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องมีหลักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับของหมอลำเพชรลำเพลินครับ ทางกรรมการท่านเจ้าภาพโดยการนำของบ่ว่าจะเป็นท่าน
พ่อกำนัน
คุณพ่อกำนันนะครับนี่ท่านที่ครับพ่อกำนันนะครับท่าน
พ่อผู้ใหญ่
ท่านพี่ท่านคุณพ่อผู้ใหญ่หมู่ที่หนึ่งนะครับที่พ่อจำเออที่ว่าผู้ผู้ทรงคุณวุฒิ
ผู้ทรงคุณวุฒิครับ
นะครับพ่อผู้ใหญ่
หมู่
สิบเอ็ดนะครับท่าน
ผู้หมวดผู้หมวดผู้หมวดหนึ่งผู้หมวดหนึ่ง
ต่อนะครับท่านผู้หมวดครับนะครับทางท่านผู้ช่วยนะครับทุกท่านเด้อและกับคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับที่ไว้วางใจหมอลำเพชรลำเพลินในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อย
ไว้ล้ำมวนกับจ้างล่ะครับ
หกสิบเจ็ดเออหกสิบแปด ครับเออ
การรับมวนกับว่าจ้างล่ะครับ
จ้างข้ามปี
เออ
นะครับ เป็นถือว่าปีที่สองครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งมาพอกันครับคาราวานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ เจอกันครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณเลยครับขอบคุณเลยครับ
มาเอาบุญพเวทน้ำกันครับพี่น้องนะครับบุญพเวทเนาะ
วันที่แปดมีนา
ฝากกูสุพนครับ
มวนบ่เบิ้ลครับบ่เบิ้ล
กันมวนก็ต้องเบิ้ลว่าครับ
ครับมวนบ่เบิ้ลครับมวนบ่เบิ้ล
เอา
เดี๋ยวเจ้ามาจัดการด้วยว่าเนี่ยมามาพระท่าน